3 เทคนิคที่สามารถใช้ในการป้องกันแล้วก็ลดความดันได้โดยที่ท่านไม่ต้องทานยา ห้ามพลาดคลิปนี้นะครับ คนที่เป็นความดัน สวัสดีครับ ผมหมอศรัณแพทย์จีน วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการป้องกันนะครับ แล้วก็ลดความรุนแรงนะครับของการเป็นความดันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เป็นความดันก็ ควรจะดูคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็หรือคนที่เป็นความดันแล้วนะครับ ทานยาของคุณหมอแผนปัจจุบันแล้วนะครับ ก็ ไม่สามารถควบคุมความดันได้ดีอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ต้องพูดในหลักการในทางแผนจีนก่อนว่า การที่เราเป็นความดันเนี่ยในทางแพทย์จีนมองว่าในร่างกายเราเกิดความร้อนหรือเกิดไฟขึ้นที่ตับนะครับ อันนี้ในหลักการในทางแผนจีน แต่ถ้าในหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยความดันเนี่ยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือดในร่างกายเรา โดยปกติแล้วเนี่ย หลอดเลือดเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นประมาณหนึ่งนะครับ เวลาหัวใจสูบฉีดเลือดมานะฮะ หลอดเลือดมันสามารถขยายตัวได้ความดันก็ปกติ แต่ทีนี้พอเราอายุมากขึ้นเรากินหวานมันเค็มต่างๆ พวกไขมันต่างๆ มันก็มาเกาะตามหลอดเลือดนะครับทำให้หลอดเลือดมันไม่สามารถขยายตัวได้เหมือนเดิมนะครับ แรงดันภายในหลอดเลือดมันก็จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือกลไกในหลักวิทยาศาสตร์ ส่วนแล้วถามว่า อะไรล่ะที่มันทำให้เกิด ไฟขึ้นที่ตับนะครับในหลักการในทางแผนจีน ต้องบอกงี้ก่อนนะ การที่ปกติแล้วเนี่ยอวัยวะ ในร่างกายเราอะนะครับ มันก็ถ้าในหลักการในทางแผนจีนเนี่ยมันแบ่งทั้งเป็นอวัยวะที่เป็นหยิน แล้วก็เป็นอวัยวะที่เป็นหยาง หยางก็คือ เขาเรียกอะไรอะหยางก็คือเหมือนธาตุไฟเหมือนพระอาทิตย์นะครับ ต้องมีการเคลื่อนไหว ส่วนหยินเนี่ยก็คือตรงข้ามกับหยางนะครับ หยินก็คือเป็นธาตุน้ำความเย็นความสงบนิ่ง ซึ่งตับเนี่ยตัวมันเองเนี่ยจัดเป็นหยินนะครับ แต่การทำงานเป็นหยาง แสดงว่าตับเนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยจะต้องมีการกระจายมีการเคลื่อนที่มีความร้อนอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ การทำงานของมันเนี่ยไอ้ร้อนเนี่ยก็คือเป็นหยางแบบปกตินะครับ มันก็จะไม่ส่งผลต่อเขาเรียกอะไรไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายเรานะครับ ซึ่งตับเนี่ยพลังงานของตับเนี่ยมันปกติตับมันมีหน้าที่ในการกระตุ้นนะครับ พลังงานหรือเรียกว่าชี่ในร่างกาย หรือเรียกว่าลมนั่นแหละที่คนไทยชอบเรียกกันลมลมให้ลมมันเดินอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือตับเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้มันเดิน แต่ทีเนี้ยเราถามว่า ไอ้ความเครียดความโกรธต่างๆเนี่ยมันก็ มีความเกี่ยวข้องอะไรกับความดัน ก็คือไอ้ตัวความเครียดความโกรธเนี่ยมันก็ไปทำให้พลังงานของตับเนี่ย ไม่สามารถหมุนเวียนได้เหมือนเดิมนะครับ พอมันหมุนเวียนไม่ได้นะครับ มันก็เป็นเก็บพลังงานไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นพลังงาน ไม่ค่อยเป็นพลังงานสกปรกแล้วกันนะครับ ในหลักการในทางแผนจีนเขาเรียกว่าจั่วชี่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยคือต้องแบ่งนี้ก่อนว่าความเครียดหรือความโกรธเนี่ยแบ่งเป็น2อย่าง นะครับ อย่างแรกก็คือเครียดหรือโกรธเนี่ยแบบปลดปล่อย นะครับปลดปล่อยก็คือพูดง่ายๆคือแสดงออกของความโกรธออกมานะครับอันนี้คือแบบแรก ส่วนแบบที่2ก็คือเครียดโกรธนะครับแบบเก็บกด ถ้าเกิดเครียดนะครับเครียดหรือโกรธแบบปลดปล่อยเนี่ย ในขณะที่เราเครียดเนี่ย นะครับ พลังงานที่เกิดขึ้นที่ตับเนี่ยมันจะมีพลังงานมากอยู่แล้ว นะครับถ้าเกิดว่าเราแสดงออกหรือปลดปล่อยมันออกมานะครับมันก็จะทำให้ ไม่เกิดการสะสมพลังงานที่มากเกินไปนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเครียดเราเครียดเราโกรธแบบเก็บกดพยายามกดไว้ นะครับไม่แสดงออกอะไรเลย นะครับมันก็จะทำให้เกิดการ เขาเรียกอะไรสะสมพลังงานตัวนี้นะครับซึ่งไอ้พลังงานตัวนี้เมื่อสะสมมากๆเข้าเนี่ยการไหลเวียนพลังงานในร่างกายมันจะไหลเวียนติดขัด นะครับพอมันไหลเวียนติดขัดเป็นระยะเวลานานนะครับการติดขัดเนี่ยการสะสมพลังงานที่มากเกินไปเนี่ยที่เกิดจากความโกรธเนี่ยมีมากเกิน นะครับมันก็จะสุดท้ายมันจะแปลเปลี่ยนเป็นไฟ นะครับซึ่งไอ้ไฟตัวเนี้ยมันก็เป็นต้นเหตุนะครับที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงนะครับทีนี้ไอ้ไฟตัวเนี้ยเมื่อมันเกิดขึ้นในร่างกายเราแล้วนะครับมันก็จะไปมีเขาเรียกเป็นไฟก่อโรคแล้วกันนะครับถ้ามันวิ่งขึ้นด้านบนนะครับมันก็จะทำให้เราปวดหัวนะครับเป็นไมเกรนแต่ถ้าเกิดมันวิ่งไปตามแขนตามขานะครับมันก็ทำให้เราปวดตามตัวปวดตามไขข้อต่างๆนะครับถ้ามันวิ่งลงไปสู่กระเพาะอาหารมันก็ทำให้กระเพาะอาหารเราเป็นแผล นะครับพูดง่ายๆคือ พูดง่ายๆไอ้ตัวไฟตัวนี้มันทำลายอวัยวะภายในเราทั้งหมด นะครับ ทีนี้ เราก็ ต้องพูดง่ายๆคือเรารู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ไฟใช่ไหมปัญหามันอยู่ที่ไฟพูดง่ายๆคือ พลังงานมันอุดอั้นนะครับ3เทคนิคที่บอกเมื่อกี้เทคนิคแรกก็คือ เมื่อเราโกรธถ้าสมมุติว่าเราโกรธนะแต่ถ้าไม่โกรธจะดีที่สุดนะครับเมื่อเราโกรธควรจะโกรธแบบปลดปล่อยนะครับโกรธแบบปลดปล่อยก็คือแสดงออกถึงความโกรธนะครับมีการระบายมีการพูดมีการปรึกษาอะไรพวกนี้นะครับไม่เก็บกดอยู่คนเดียว นะครับอันนี้ในหลักการในทางแผนจีนนะ ส่วนเทคนิคที่2นะครับที่เป็นการเขาเรียกอะไรจัดเรียงพลังงานไอตัวที่มันเกินมาเนี่ยที่เกิดจากความเครียดหรือความโกรธเนี่ย จัดเรียงพลังงานให้มันสามารถกระจายตัวมีสามารถให้มันขับออกได้นะครับก็คือการกดจุดที่ชื่อว่าไท่ชงนะครับจุดไท่ชงเนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณง่ามเท้า ของนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ ส่วนวิธีการหาเนี่ยจุดไท่ชงมันจะมีทั้งเท้าทั้งสองข้างนะครับเท้าทั้งสองข้าง เนี่ย วิธีการหาเนี่ยก็คือให้เอานิ้วมือเนี่ยนิ้วชี้นิ้วกลางก็ได้ลากจากตรงนี้ขึ้นมานะครับพอลากขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเขาเรียกอะไรตรงมันจะเป็นง่ามระหว่างง่ามตรงนี้ใช่ไหมฮะลากขึ้นมาจนสุดเนี่ย มันก็จะตรงตำแหน่งสุดตรงนี้มันจะเป็นตำแหน่งของจุดไท่ชงนะครับส่วนกดเราก็ใช้นิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้กดคลึงลงไปมันจะรู้สึกปวดปวดหน่วงๆนิดนึงนะครับกดแล้วก็คลึงลักษณะเนี้ย ประมาณ 3-5 นาที นะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นจุดที่ใช้ ในการเขาเรียกอะไรกระจายตัว นะครับของพลังงานที่เกิดขึ้นจากความเครียดหรือความโกรธนะครับไม่ให้มันอุดอั้น จนแปรเปลี่ยนเป็นไฟ นะครับอันนี้คือเทคนิคที่2ส่วนเทคนิคที่3นะครับก็คือการทานชา นะครับ ชาตัวแรกที่จะแนะนำชื่อว่าขู่ติงฉา นะครับก็ให้ทานเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับ ท่านไหนที่แบบเอ้ยยังไม่เป็นความดันหรือว่าเป็นความดันแล้วแต่ว่าเอ้ยคุมความดันไม่ค่อยดีนะครับก็ลองเปิดใจลองเขาเรียกอะไรอะ รักษาแบบนี้นะครับการดูแลร่างกายแบบนี้แบบองค์รวมแบบนี้สามารถช่วยท่านได้นะครับลดการใช้ยาหรือลดการกินยาลงได้นะครับตัวแรกก็คือขู่ติงฉา ก็คือชาขมนะครับลองหาในอินเทอร์เน็ตก็น่าจะมีนะครับแล้วก็ชาอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือ ชา ดอกเก๊กฮวยกับเกากี้ นะครับซึ่งดอกเก๊กฮวยกับเกากี้เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยนะครับมันก็มีสรรพคุณที่จะช่วยลดความร้อนนะครับที่เกิดขึ้นภายในร่างกายหรือว่าเกิดขึ้นกับตับนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นชาอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการ ช่วย ปรับความดันได้นะครับ อันนี้ก็คือครบ3เทคนิคเนาะทวนนะครับเทคนิคแรกก็คือโกรธแบบปลดปล่อยนะครับเทคนิคที่2ที่เราควรทำก็คือกดจุดไท่ชงเป็นประจำทุกวันเทคนิคที่3คือการ กินชา นะครับ ทีนี้ก็คือสรุปเลยว่า ความโกรธเนี่ย นะครับก็ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไปแต่ถ้าบอกว่าเราไม่โกรธมันก็ดีที่สุด นะครับ ก็ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากเป็นความดันหรือว่าคนที่เป็นความดันแล้วแล้วก็เราคุมความดันได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์นะครับกับคนไข้ทุกๆท่าน นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ